ข้าวหนูไม่น่าสน ข้าวในถาดไม่เรียงเม็ดน่าระทม กับข้าวไม่งามชวนน่ากิน
จึงมาลองทำเบนโตะจากที่บ้าน เปิดกล่องมาแสนงดงามพิสมัย
ลองทำเบนโตะกันช้าอยู่ใย กำลังใจเด็กกินยากดีจังเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยดาจันทร์สว่างอยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชยาพรสารวงามอยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมายุเล่นชาวประสิทธิ์อยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดมาเดื่อค่ะ
วันนี้หนูมานำเสนอเรื่องวิธีการทำข้าวปิ่นโตแบบญี่ปุ่นค่ะ ความเป็นมา ข้าวที่บ้านไม่น่าทาน จึงไปบอกครูในวิชาการงาน ครูเลยบอกว่า ปิ่นลองทำปิ่นโตแบบญี่ปุ่น วัตถุประสงค์ของโครงงาน ข้อหนึ่ง เพื่อทำให้นักเรียนกินข้าวได้มากขึ้น ข้อสอง เพื่อให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ผลงานการทำเบนโตะ ข้อสาม เพื่อให้เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน สมมติฐานโครงงาน นักเรียนอยากกินข้าวมากขึ้น การจัดเรียงข้าว สวยงามและน่ารัก
ขอบเขต
โครงงาน ชั้นป หนึ่ง สามสิบหก คน วัดประเดื่อ
ประโยชน์
ประโยชน์ ข้อหนึ่ง เพื่อทำให้นักเรียน นักเรียนกินข้าวมากขึ้น สอง นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ สาม นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน วัตถุดิบการทำเบนโตะ หนึ่ง ข้าวญี่ปุ่นหุงสุกครึ่งถ้วย สอง สาหร่ายแผ่นญี่ปุ่นสำหรับตกแต่ง สาม แฮมสำหรับตกแต่ง สี่ เบบี้ สี่ บรอกโคลีลวกสุกตามชอบ ห้า แครอทลวกสุกตามชอบ หก ข้าวโพดหวานตามชอบ เจ็ด มะเขือเทศเชอรี่ตามชอบ แปด ถั่วแขกลวกสุกตามชอบ เก้า ไก่ก้อนปรุงรสย่างสามชิ้น ขั้นตอนการทำเบนโตะ หนึ่ง นำข้าวญี่ปุ่นหุงสุกมาใส่ในแม่พิมพ์รูปร่างกระต่าย สอง วางข้าวลงในกล่องข้าว สาม ตกแต่งรูปร่างกระต่ายด้วยสาหร่ายและผักอื่นๆ ห้า รับประทาน ผลการศึกษาและผลการดำเนินงาน การทำโครงงานเรื่องการทำปิ่นโตญี่ปุ่นทำให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานที่เป็นระบบ ได้รับความสนใจจากผู้ที่พบเห็นและทดลองรับประทานรูปแบบมีการจัดเป็นระบบระเบียบเรียบร้อย นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงาน
ผลการประเมินหนึ่งนักเรียนกินข้าวได้มากขึ้น สอง นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ สาม นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน อุปสรรคและปัญหา ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง นักเรียนอายุยังน้อยจึงใช้มีดลำบาก สอง การทำเบนโตะ งบค่อนข้างสูง สาม ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ศึกษาค้นคว้า สอง สอง ลดต้นทุนการทำเบนโตะ กล่องข้าว จบแล้ว ข้าวเบนโตะที่ฉันฝัน
ข้าวเบนโตะ ฉัน เปิดกล่องพันเรา
เปิดกล่องพันเรายิ้มหวาน ไส้
ไส้กร
กรอกไข่
อกไข่
ม้วนปูอัดแสนโอฬารทานสบายไม่โดนดุอีกแล้วเอ่ย
ไม่โด น อีกแล้วเอ่ย ทำไมข้ามอ่ะ ทำไมข้าม